สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ Hyundai H วัน นะครับคันใหม่คันสวยป้ายแดงคันนี้นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยามค่ำคืนนะครับก็จะมองกระจกที่มีไฟซีนอนส่องมาให้เราไม่แสบตาอีกด้วยนะครับปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บานสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลังทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเมื่อติดฟิล์มเสร็จนะครับก็จะทำการติดหน้าจอ Android Pixika นะครับ ตัว อาร์ แปด นะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทู เค คิว แอล ดี Android สิบสาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟิล์มกันนะครับ และนี่นะครับคือ Hyundai H วัน นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับและนี่นะครับสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา รอบคันนะครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับ การขับขี่แล้วก็การทำอะไรภายในรถนะครับเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านะครับนี่นะฮะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้า หกสิบ สามบานหลัง แปดสิบ นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ และนี่นะครับคือบานในของฟิล์มV-GARD นะครับสามบานหน้านี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับนี่นะฮะ นะครับบานข้างก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะคือฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ และนี่นะครับคือส่วนรอบคันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง หกสิบ และ แปดสิบ นะครับบานหลังก็เช่นกันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์ม นวัตกรรมที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะคือฟิล์มนวัตกรรมที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆนะครับเป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะ pan ให้ดูนะครับ เดี๋ยวออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ แล้วเมื่อทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่ร้านคาแคร์ เอ พลัส นะครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วมาจอดตากแดดตรงนี้เพื่อทำการให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการดูแลเก็บฟิล์มนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่นะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวก็มีการติดหน้าจอ Android นะครับเดี๋ยวเรามาดูการติดหน้าจอ Android กันนะครับ